สวัสดีจ้าลูกๆทุกคน กลับมาพบกับป้าใน อย่าให้ป้าสอนนะ Podcast นะจ๊ะ วันนี้ป้าขอคุยเรื่องที่อาจจะฟังแล้วจุกๆหน่อย เรื่องที่หลายคนพยายามจะมองข้ามมันไป นั่นก็คือเรื่องสถานะทางการเงินของเราในวัยที่จะเรียกว่าวัยรุ่นก็ไม่ใช่ จะเรียกว่าผู้ใหญ่เต็มตัวก็ยังไม่แน่ใจ วัย สามสิบ บวกบวกๆนี่แหละ เคยไหมลูก ไถ Facebook ไปเจอเพื่อนรุ่นเดียวกันโพสต์รูปซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถคันใหม่ ไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วเราก็ตัดภาพกลับมาที่ตัวเอง เงินเก็บเหรอ ไม่มี มีแต่หนี้บัตรเครดิตที่จ่ายขั้นต่ำทุกเดือน <sighs> ถ้าลูกกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ ฟังป้าให้ดีนะ มันยังไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ ขั้นที่หนึ่ง ยอมรับความจริงแล้วเปิดหน้าสู้หนี้ สิ่งแรกและสำคัญที่สุดเลยนะลูก คือเลิกหลอกตัวเอง เลิกทำเป็นมองไม่เห็นใบแจ้งหนี้ เลิกจ่ายแค่ขั้นต่ำแล้วคิดว่า เดี๋ยวมันก็หมดไปเอง ไม่หมดจ้า มีแต่จะบานปลายเพราะดอกเบี้ย สิ่งที่ต้องทำคือ หยิบกระดาษปากกาขึ้นมา แล้ว list หนี้ทั้งหมดที่เรามีออกมาให้หมด บัตรใบไหนหนี้เท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ list ออกมาให้เห็นภาพรวมทั้งหมด มันอาจจะน่ากลัวนะ แต่มันคือการยอมรับความจริงขั้นแรก จากนั้นให้โฟกัสไปที่การปิดหนี้ก้อนที่ดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อน อาจจะต้องยอมอดของฟุ่มเฟือยไปบ้าง กาแฟแก้วละร้อย เสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ พักก่อน เอาเงินตรงนั้นมาโปะหนี้ให้มากที่สุด จำไว้ อิสรภาพทางการเงิน หอมหวานกว่ากลิ่นกาแฟตอนเช้าเยอะ ขั้นที่สอง เปลี่ยนสันดาน ออมก่อน ที่เหลือค่อยใช้ ป้าเปลี่ยนเป็นทนสอนนะ คนส่วนใหญ่ใช้วิธีใช้ก่อน เหลือเท่าไหร่ค่อยออม ซึ่งส่วนใหญ่มันไม่เคยเหลือไง เราต้องเปลี่ยนใหม่หมด ใช้วิธีหักดิบไปเลยลูก ทันทีที่เงินเดือนออก ให้ตั้งโอนอัตโนมัติ สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือน หรือเท่าที่ไหวนะ ไปเข้าบัญชีเงินฝากประจำที่ถอนยากๆทันที ถ้าเหมือนว่าเงินก้อนนั้นมันไม่เคยมีอยู่จริงในโลก แรกๆอาจจะรู้สึกว่าเงินหายไป ใช้จ่ายลำบากขึ้น แต่พอผ่านไป สามสี่ เดือน ลูกจะเริ่มชินและปรับตัวได้เอง มันคือการสร้างวินัยทางการเงินที่ได้ผลที่สุดแล้ว เราต้องจ่ายให้อนาคตของตัวเอง ก่อนจ่ายให้คนอื่นเสมอ ขั้นที่ สาม อย่าคิดแค่จะประหยัด แต่ต้องคิดหารายได้เพิ่ม ป้าให้กำลังใจนะ การประหยัดมันช่วยได้นะลูก แต่มันมีเพดานของมันนะ เราประหยัดแทบตาย สุดท้ายก็ได้เงินเพิ่มมาแค่ไม่กี่พัน แต่การหารายได้เพิ่ม เพดานมันสูงกว่านั้นเยอะ มองหาทักษะที่เรามี อะไรที่เราทำได้ดี เรารับงานฟรีแลนซ์ได้ไหม เราทำขนมขายออนไลน์หรือเปล่า หรือแค่การเอาของที่ไม่ใช้แล้วในห้องไปขาย มันก็คือการสร้างรายได้เสริมทั้งนั้น อย่าดูถูกเงินหลักร้อยหลักพันนะลูก เงินพวกนี้แหละที่จะเอามาโปะหนี้ได้เร็วขึ้น หรือเอามาเป็นเงินตั้งต้นในการออมและการลงทุนเล็กๆ น้อยๆ ได้ด้วย เห็นไหมลูก มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยนะ การจัดการหนี้และการเริ่มออมเงินน่ะ หัวใจของมันมีแค่วินัยและความตั้งใจจริงเท่านั้นเอง ป้ารู้ว่ามันเหนื่อย รู้ว่ามันท้อ ในวันที่เห็นคนอื่นไปเที่ยว แต่เราต้องมานั่งคำนวณหนี้ แต่อดทนไว้ละลูก ความสบายในวันข้างหน้า มันคุ้มค่ากับความลำบากในวันนี้แน่นอน ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าวันนี้ลูกจะอายุเท่าไหร่ หรือมีหนี้เยอะแค่ไหน ขอแค่เริ่มก้าวแรก ก้าวต่อไปมันจะง่ายขึ้นเอง วันนี้ป้าขอเป็นกำลังใจให้ลูกหนี้ทุกคนนะ สู้ๆ แล้วใครมีเทคนิคจัดการหนี้เด็ด ๆ อีกบ้าง มาแชร์กันหน่อยในคอมเมนต์นะจ๊ะสำหรับวันนี้ป้าไปก่อนนะ แล้วจำไว้ อย่าให้ป้าสอนนะ